วิธีสมัคร ไอ จี เอาไว้เล่นกับเพื่อนนะครับ หรือว่าเอาไว้เก็บรูปภาพความทรงจำต่างๆในโพสต์ได้นะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับ ให้เรากดเข้า ไอ จี ได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดสร้างบัญชีใหม่ กดสร้างบัญชีมาแล้วนะครับ ให้เราเลือกว่าอยากสมัครบัญชีโดยใช้เบอร์โทรศัพท์ หรือสมัครโดยใช้อีเมลนะครับ ให้เลือกช่องทางที่สะดวกได้เลยครับ จากตัวอย่างนะครับเป็นเลือกอีเมลนะครับ ก็ป้อนอีเมลของเราเข้าไปให้ถูกต้องได้เลยครับ ป้อนเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไป หน้าต่อไปจะมีให้เรายืนยันตัวตนในช่องทางที่เลือกนะครับ เหมือนตัวอย่างนะครับของเบนซ์เลือกเป็นอีเมล ก็ให้เรากดเข้าอีเมลได้เลยครับ จากนั้นก็หารหัสที่ ไอ จี ส่งมานะครับ กรณีที่ไม่เจอนะครับ ให้เรากดขีดสามขีด จากนั้นกดกล่องจดหมายทั้งหมด เสร็จแล้วจะเจอรหัส หก ตัวนะครับที่ ไอ จี ส่งมาให้เรานะครับ ก็นำรหัสที่เราได้นะครับ ไปป้อนในแอป ไอ จี ได้เลยครับ เมื่อเราป้อนและยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับ หน้าต่อมาจะมีให้เราสร้างรหัสผ่านที่จะใช้กับบัญชี ไอ จี เราเนี่ยแหละครับ ก็ป้อนรหัสผ่านที่เราจำได้นะครับ เข้าไปอย่างน้อย หก ตัวนะครับ ควรเป็นรหัสที่คนอื่นคาดเดาได้ยากนะครับ ก็ป้อนเข้าไปได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆป้อนเสร็จแล้วให้กดถัดไปได้เลยนะครับ หน้าต่อไปนะครับ ให้เรามาเลือกวันเกิด เดือนเกิด และปีคศเกิดของเราให้ถูกต้องได้เลยครับ ถ้าเลื่อนตรงแล้วให้กดกำหนด เสร็จแล้วกดถัดไปได้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับ ให้เราป้อนชื่อ ตรงนี้จะเป็นชื่อ ไอ จี นะครับ อยากจะป้อนเป็นชื่ออะไรนะครับ ป้อนภาษาไหนก็ป้อนเข้าไปได้เลยครับ เมื่อป้อนชื่อที่ชอบเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดถัดไป หน้าต่อไปนะครับ ชื่อผู้ใช้ ชื่อผู้ใช้หรือว่า username นี้นะครับ เราต้องป้อนโดยที่ไม่ซ้ำกับคนอื่น ถ้าชื่อที่ ไอ จี ตั้งให้เรานะครับ มันยาวไปนะครับ เราก็กดลบและตั้งขึ้นมาเองใหม่ได้เลยครับ ถ้าเกิดชื่อในใช้ได้นะครับ ไม่ซ้ำกับคนอื่น ก็จะขึ้นเช็คถูกแบบนี้ ให้เรากดถัดไปได้เลยครับ หน้าต่อไปเราอ่านข้อกำหนดและนโยบายได้เลยนะครับ ถ้าเรายอมรับได้นะครับ ก็กดฉันยอมรับ ต่อมานะครับ ให้เรามาเพิ่มรูปโปรไฟล์นะครับ อ่าเลือกจากแกลเลอรี่ก็ได้ครับ จากนั้นนะครับก็เลือกภาพในมือถือที่จะตั้งมาเป็นภาพโปรไฟล์ได้เลยครับ ถ้าภาพนะครับไม่ตรงอยู่ในมุมที่เราไม่ชอบนะครับ ก็สามารถกดแก้ไขเพื่อเลื่อนปรับขยับตำแหน่งได้นะครับ และถ้าเราพอใจกับภาพแล้วนะครับ ก็กดเรียบร้อยได้เลยครับ อันนี้นะครับ ให้เรากดถัดไป เสร็จแล้วเรากดอนุญาตหรือกดไม่อนุญาตก็ได้นะครับ การแจ้งเตือนนะครับเบนแนะนำให้เรากดเปิดอนุญาตแบบนี้เลยครับ ในส่วนการแนะนำเพื่อนนะครับ เราสามารถกดข้ามและกดข้ามได้เลยครับ ตรงนี้ก็กดข้ามไปก่อนได้เลยครับกดข้ามนะครับ โอเคครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะมีบัญชี ไอ จี ให้ได้ใช้งานแบบนี้เลยครับ หลังจากนี้นะครับเราสามารถโพสต์แชร์เก็บความทรงจำนะครับไว้ใน ไอ จี ของเราได้นะครับ รวมไปถึงใส่โน้ตเล่นกับเพื่อนนะครับ หรือว่าไปติดตามเพื่อนนะครับ ก็สามารถทำได้ทันทีเลยครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับวิธีการสมัคร ไอ จี นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่มีบัญชีนะครับ ก็สมัครไปพร้อมๆกับเบนซ์ทีละขั้นตอนได้เลยครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ